เห็นหน้าพี่เขาทีไดฉันไม่ยังใจเต้นหน้าแดงไม่ได้เลยวาแกคงชอบพี่เขาเข้าละมั้งไรเลินนั่นเรื่องรักเราอีกแล้วเหรอช่างปปละชาตินี้คงไม่เกิดขึ้นกับเราหรอกเรื่องใจเต้นตึกตักอะไรเนี่ยเทจ่าแม่ยยิ้มบ้าอะไร อารมณ์ดี้อีโรคจิตแล้วอยากรู้ไหมล่วะว่าโรคจิตจริงๆมันเป็นยังไงฮะนี่นี่คิดจะทำอะไรอะเก็บเสียงเวลร้องหลังจากนี้ดีกว่านะดดเดี๋ยวสยิยังไม่ทันได้เตรียมใจอ,อ,อ,อ่อนโยนด้วยนะคะ คไม่เอาอย่าทำแบบนี้แค่ณโมพุทายะไล่ผีช่วยให้ลูกช้างดูพี่ขอโทษที่เมื่อวานเล่นแรงไปให้พี่เข้าไปเถอะก็เข้ามาสิไม่ได้ปิดประตูสักหน่อยอ<า>ขอขอบคุณกระตุนสนุกสนุกจากคุณคุเรนนไนแล้วมาติดตามตอนต่อๆไปจากพวกเราชา d o โดชาม a ส Studio ด้วยนะคะ